สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมมีวิธีการนะครับที่จะอัปเกรดนะครับ อัปเกรดนะครับไม่ใช่การลงแบบล้างเครื่องนะครับ อัปเกรดจาก Windows 10 ไปเป็น Windows 11 สำหรับเครื่องที่ไม่ผ่านสเปคขั้นต่ำนะครับ ไม่มี TPM ไม่มี CPU ไม่ผ่านอะไรไม่ผ่านสักอย่างเลยนะครับ แต่อยากจะลงนะครับ ซึ่งวิธีก่อนผมก็สอนไปแล้วนะครับ แต่อีกวิธีหนึ่งนะครับเผื่อเป็นทางเลือกนะครับ วิธีเก่าของผมนะครับ อาจจะใช้ได้เป็นบางเครื่อง บางเครื่องก็อาจจะใช้ไม่ได้นะครับ แต่ตัวนี้นี่น่าจะใช้ได้เกือบทุกเครื่องนะครับ หรือไม่ก็อาจทุกเครื่องก็ได้นะครับ จากตัวอย่างที่ผมทำนี่ผมอยู่ใน Windows 11 นะครับ แต่ผมจะสาธิตก่อนนะครับ ส่วนเครื่องจริงนะครับ ผมจะทำให้ดูหลังจากนี้นะครับ คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปของผมนะครับ มันจะมา GitHub นะครับ มาลิงก์นี้นะครับ ของคุณ คูคูคอปคุกกี้ครับคูคุกกี้นี่แหละ เป็นคนทำโปรแกรมไว้นะครับ เป็นตัวช่วยในการลงสำหรับ Windows 11 ที่ไม่ผ่านเกณฑ์นะครับก็มาถึงหน้านี้ก็กดที่ตรงนี้เลยนะครับ Windows 11 Upgrade EN นี่ครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะดาวน์โหลดลงมาข้างล่างนะครับ เห็นไหมครับ โหลดลงมาแล้วนะ เมื่อโหลดมาแล้วทำยังไงนะครับ เข้าไปที่ File Explorer ครับ File Explorer แล้วก็ไปที่ดาวน์โหลดนะครับ มาที่ดาวน์โหลดก็จะเจอ Windows 11 Upgrade EN นะครับที่เราโหลดลงมาเนาะให้ทำการแตกไฟล์โดยใช้โปรแกรม WinRAR หรือโปรแกรมอะไรก็ได้ที่ท่านมีนะครับ แต่จากตัวอย่างที่ผมจะทำก็คือผมจะใช้โปรแกรม WinRAR ในการแตกนะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือก Extract to Windows นี่ครับเอาตัวนี้นะครับเอาตัวนี้เลยสุดท้ายเนี่ยครับถ้าเป็น WinRAR ถ้าโปรแกรมอื่นก็แล้วแต่นะครับ ไปศึกษาเอานะครับ แต่ผมจะใช้ WinRAR นะใครไม่มีก็โหลดมาลงนะครับปึ๊บเข้าไป โอเคมาแล้วครับ เข้าไปข้างในนะครับ เปิดเข้าไปข้างในก็จะเจอไฟล์เยอะแยะเลยนะครับ วิธีการใช้งานง่าย ๆนะครับ อันดับแรกสิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับ เมื่อได้โปรแกรมนี้แล้วนะครับผมแนะนำว่าให้ไปเตรียมไอ้ไฟล์ Windows 11 นะครับ ตัวล่าสุดเลยนะ ผมไปโหลดมานี่ครับ นี่นะ Win 11 English นี่ครับ ตัวนี้ผมไปโหลดมาจากเว็บ Microsoft นะครับ ล่าสุดเลยนะครับ วันนี้เลยวันที่ 9 นะครับ ผมไปโหลดมานะครับ วิธีการดาวน์โหลดผมได้สอนไว้แล้วนะครับ ผมขอข้ามไปก็แล้วกันทำยังไงก็ได้ให้ได้ไฟล์ ISO นะครับ ถ้าหากไม่รู้วิธีการก็ไปศึกษาเอาในคลิปที่ผมจะแนบไว้ให้นะครับนะว่าโหลด Windows 11 ทำยังไงนะครับ ผมขออนุญาตเป็นสมมุติว่าผมมีก็แล้วกันนะครับ มีแล้วนะครับ ต่อไปก็วิธีการนะครับให้ทำการนี่ครับ ที่ผมแตกไฟล์มาก็ให้ทำการรันไฟล์นี้ครับ คลิกขวานะครับ Run as administrator นะครับ รันในโหมด admin นะครับ Windows 10 ก็เหมือนกันนะครับ Windows 10 ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็ Run as admin แบบนี้ก็ได้นะครับ อันเดียวกันนะครับ แล้วก็กด yes นะครับ ถ้ามันถามนะ นี่นะครับ มันจะมีตัวเลือกให้เลือก 2 อย่างนะครับ มาดูนะครับเขาก็จะมีตัวเลือกให้ 2 อันก็คือ select Windows 11 ISO file หมายความว่าเรามีไว้แล้วนะครับ อย่างเช่นที่ผมทำเป็นตัวอย่างก็คือผมไม่ ได้โหลดไปแล้วนะครับ คือแบบนี้ครับ ผมจะเลือกตัวเลือกที่เป็นแบบที่1นะครับ แต่ถ้าผมไม่มีอะไรเลยล่ะ ISO ไม่มีเลยนะครับ ก็เลือกดาวน์โหลด Windows 11 ISO ไฟล์ด้านล่างนะครับ แต่ผมจะสาธิตวันนี้ก็คือเอาแบบอันที่ 1 คือผมเตรียมไฟล์ไว้แล้วนะครับ จะได้สะดวกกว่านะ กดนะครับอันที่ 1 นะครับ เขาจะถามหาว่า ISO อยู่ตรงไหนนะครับ ผมโหลดไว้ในดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดแล้วก็ไฟล์นี้เลยนะครับ โหลดมาล่าสุดเลยนะครับ Open นะครับ มาถึงตรงนี้ครับ มาถึงตรงนี้คือสำคัญมากเลยนะ อัปเกรดครับคำว่าอัปเกรดหมายความว่าผมจะเปลี่ยนจาก Windows 10 ที่มีอยู่ปัจจุบันนี้นะครับ แต่ตอนนี้คือผมทำใน Windows 11 นะครับ ให้ดูเฉยๆนะครับ ที่จริงผมจะทำเครื่องจริงใน Windows 10 ใน Windows 10 ให้ดูอีกทีหนึ่งอยู่นะครับ หลังจากผมอธิบายตัวนี้เสร็จนะครับ อัปเกรดคือการเปลี่ยนจาก Windows 10 ไปเป็น Windows 11 ตัวใหม่ตัวนี้นะครับ แต่ว่าข้อมูลไม่หายนะ อัปเกรดนะครับ ข้อมูลไม่หายเลยนะครับ ได C ยังอยู่นะครับ ได D ก็ครบนะครับ ส่วน Data Only นะครับ Data Only หมายความว่า ผมก็ทำการอัปเกรดจาก Windows 10 ไปเป็น Windows 11 เหมือนกัน แต่ไม่เก็บโปรแกรมไว้นะครับ เก็บไว้เฉพาะข้อมูลที่อยู่เดสก์ท็อปประมาณนี้ มีงานไฟล์ Word มีอะไรอยู่ตรงหน้าจออยู่ใน Document เก็บข้อมูลไว้แต่ว่าโปรแกรมต่างๆหายไปนะครับ แต่ว่า Windows จะถูกเปลี่ยนไปเป็น Windows 11 นะครับ Clean Install หมายความว่าคุณจะได้ Windows ใหม่เลยนะครับ ทุกอย่างหายเกลี้ยงจากได C แต่ได D ยังอยู่นะครับ Clean Install นี้ผมก็ถ้าไม่เสียดายข้อมูลนะครับ ผมแนะนำให้ Clean Install เพราะว่ามันจะทำให้เครื่องมันสะอาดเหมือนเราลง Windows ใหม่เลยนะครับ เหมือนลง Windows 11 ใหม่เลยนะ ก็ถ้าใครเสียดายข้อมูลก็กดที่อัปเกรดนะครับ จากนั้นก็ทำการ install system นะครับ นะครับ ใครอยาก install แบบ clean install ก็ทำได้นะครับ แต่ผมยังไม่กดเพราะว่าผมทำใน Windows 11 ที่ผมใช้อยู่ เดี๋ยวผมจะไปลองดูในเครื่องจริงให้ดูว่ามันจะผ่านจริงไหมนะครับ
มาดูเครื่องจริงนะครับ อัปเกรดนะครับ อัปเกรดนะครับ ดูนะ install system ครับ ปึ๊บเข้าไป ดูว่ามันจะได้ Windows 11 จริงๆไหมนะครับ นี่ครับ เห็นไหม ก็ โอเคเลยนะครับ Checking your PC เห็นไหมครับ ก็เข้าสู่หน้ากระบวนการติดตั้งนะครับ Choose everything โอ้โห ไม่ ก็ประมาณนี้นะครับนี่ครับ คือผ่านแล้วนะครับ 1% complete นี่นะครับ ก็รอ ให้คอมพิวเตอร์ทำการอัปเกรดให้นะครับ โปรแกรมอะไรข้อมูลอะไรยังอยู่ครบหมดเลยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องไป ลบไฟล์อะไรออกให้เสียเวลานะครับ วิธีการนี้น่าจะง่ายขึ้น นะครับ น่าจะใช้กับได้กับทุก ทุกเครื่องนะครับที่ไม่ผ่านนะครับผมเครื่องนี้ก็ไม่ผ่านนะ ของ Acer นะครับเป็นของ Acer All in One แต่เป็นรุ่นเก่าแล้วนะครับ เอาไว้แค่นี้ก็แล้วกันนะครับ ส่วนขั้นตอนอื่นๆถามว่าต้องทำอะไรไหมนะครับ ถ้าเราไม่กด Clean Install ด้านล่าง เราจะไม่ได้ตั้งค่าอะไรเลยนะครับ ก็คือเรากดแบบอัปเกรดนี่มันจะเปลี่ยน Windows ให้เฉยๆนะครับ ไม่ต้องตั้งค่าอะไร นอนหลับแป๊บเดียวนะครับ1ชั่วโมงตื่นขึ้นมานะครับ คุณก็จะได้ Windows 11 ในเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนี้เรียบร้อยเลยนะครับ อันนี้ 5% ก็รออีกประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับเนาะเอาเป็นว่า เป็นแนวทางให้นะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
หลังจากที่รอประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ก็นี่ครับแบบนี้เลย โดยที่ผมไม่ได้ไปตั้งค่าอะไรเลยนะครับ ที่สำคัญก็คือข้อมูลของผมยังอยู่เลยนะครับ เห็นไหม รูปภาพเดสก์ท็อปนะครับ ทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนะครับ ชื่อคอมนะครับก็เหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนไปเป็น Windows 11 แทนนะครับ โอ้เร็วใช้ได้นะครับ นี่เห็นไหมครับไดดีก็ยังอยู่ครับไดดีก็ยังอยู่นะ